สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน บทความของคุณเปลวสีเงินครับเช้าวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เขียนลงหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าวัคซีนสูตรต้มยำเราเรียนตามตำรากันซะชินครั้นลุงยงศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณประกาศสร้างตำราให้โลกเรียนนำวัคซีนต่างสายพันธุ์ฉีดสลับเข็มสู้เดลต้าเท่านั้นแหละพวกเต่าที่หัวไม่เคยยืดพ้นกระดองโวยกันขลม ไม่ได้อันตรายเป็นตายใครรับผิดชอบ องค์การอนามัยโลกห้ามในขณะที่พลโลก หกพัน คนลูกตา หนึ่งหมื่นสองพัน คู่จ้องเขม็งดูไทยสูตรต้มยำโดยวิทยาการแพทย์ไทยไม่อันตรายสามารถด้านต้านเดลต้าได้สำเร็จจริงหรือไม่ถ้าไทยทำได้สำเร็จโลกก็จะนำสิ่งที่แพทย์ไทยศึกษาค้นคว้าทดลองสำเร็จนี้เป็นตำราเรียนตามทำตามเป็นการต่อยอดทางวิชาการและปฏิบัติเพื่อมนุษยชาติต่อไป พูดง่ายๆวัคซีนต้มยำสูตรลุงยงโลกเขม็งมองไม่วิจารณ์ด้านทอนกำลังใจวิถีคนกล้าเพียงจ้องดูการขยายขอบกลาทางวิชาการของลุงยงให้ขยายกว้างออกไปเงียบๆมีแต่บางไทยบางสื่อเท่านั้นอะไรที่ทำให้ประเทศและคนไทยนำโลกได้บ้างรัฐบาลพลอยมีหน้ามีตาบ้างกูต้องต้านต้องค้านต้องขัดขาไว้เพราะปล่อยไปมันดีเกินหน้าแล้วกูจะแหกตาขายข่าวได้ไง ก็ประมาณนั้นความล้มเหลวของประเทศและรัฐบาลคือสุขหันษาของพวกข้ามารรกเมืองเรื่องไวรัสสายพันธุ์โคโรนาหรือโควิด สิบเก้า รุ่น original แตกหน่อเป็นสายพันธุ์ร้ายต่างๆเปรียบก็เสมือนไส้เดือนที่ชอนชัยเก็บกวาดสิ่งชั่วร้ายทำลายดินเพื่อคืนสุขภาพให้ดินสู่ความอุดมดั้งเดิมเพราะมนุษย์ใช้สารเคมีฆ่าไส้เดือนในดินหมดนั่นแหละทุกวันนี้คำว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำจึงหายไปมนุษย์นั่นแหละทำลายชีวิตจึงอยู่ยากไวรัสสายพันธุ์ต่างๆก็ประมาณนั้นลองดูเถอะทั้งไส้เดือนทั้งไวรัสไม่มีใครสร้างหากแต่ธรรมชาติจัดสรรร่างกายชีวิตมนุษย์มาจากไหนก็มาจากดินน้ำลมไฟอากาศสู่สมดุลเพื่อเมื่อมนุษย์ทำให้ดินน้ำลมไฟอากาศขาดสมดุลโลกนี้คือชีวิตมนุษย์สัตว์พืชก็อยู่ยากธรรมชาติจึงส่งวิศวกรทิพย์ในรูปแบบต่างๆมาทำหน้าที่ซ่อมแซมบำรุงรักษาและกวาดล้างสิ่งชั่วร้ายที่เกินเยียวยาให้พ้นไป เนี่ยผมสังเกตว่าองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เขาก็ถึงสัจธรรมข้อนี้คือความเป็นจริงตามธรรมชาติดังนั้นเขาจึงบริหารอำนาจโดยไม่ใช่อำนาจแบบ Godfather กรณีลุงยงใช้สูตรฉีดสลับยี่ห้อชิโนแวคเชื้อตายเข็มหนึ่งเข็มที่สองแอสตราเซเนกาไวรัสเวกเตอร์ หรือกับเชื้อใน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นั่นไม่ใช่บุ่มบามบ้าบอทำโดยใช้หลัก โดยไร้หลักวิชาการหากแต่การันตีโดยเกียรติประวัติศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาคลินิกของไทยลุงยงไม่ใช่ดาราพวกไม้ไร้รากไม่รู้จักแต่ไม้หลักวงการวิทยาการโลกรู้จักดังนั้นโลกรู้องค์การอนามัยโลกก็รับรู้ถึงการต่อแขนต่อขาทางวิชาการของศาสตราจารย์ยงที่ประกาศแต่งงานข้ามสายพันธุ์จับเชื้อตายแต่งงานกับเวกเตอร์หรือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ดังนั้นจึงไม่เป็นความจริงที่บางสื่อออกข่าวว่าองค์การอนามัยโลกห้ามโดยใช้วัคซีนผสมข้อเท็จจริงกรณีฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อดร.โสมยาสวามีนาธานหัวหน้าทีมนักวิทยาศาสตร์องค์การอนามัยโลกเอ่ยระหว่างแถลงข่าวเมื่อมีคนถามเกี่ยวกับวัคซีนเข็มกระตุ้นเธอตอบว่ามันเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างอันตรายเล็กน้อยมันเป็นขอบเขตที่ปราศจากข้อมูลและเธอเขียนบนทวิตเตอร์ต่อมาว่าบุคคลใดๆไม่ควรตัดสินใจด้วยตัวเองหน่วยงานสาธารณสุขสามารถทำได้บนพื้นฐานของข้อมูลที่มีอยู่ยังต้องรอข้อมูลการศึกษาวัคซีนสลับชนิดของวัคซีนต่างยี่ห้อจำเป็นต้องประเมินความสามารถในการกระตุ้นสร้างแอนติบอดีและความปลอดภัยนี่คืออะไรก็คือทุกอย่างเกี่ยวกับไวรัสโควิดมันเป็นโจทย์ใหม่เหนือองค์ความรู้องค์การอนามัยโลกการแพทย์นักวิทยาศาสตร์ชีวเคมีทางการแพทย์ขณะนี้ต้องศึกษาวิจัยค้นคว้าเรียนผิดเรียนถูกที่เรียกว่าทดลองเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ตามให้ทันโรคทั้งนั้นฉะนั้นถ้าไม่แหกกรอบแหกตำราไม่ต่อแข้งต่อขาวิชาการออกไปแล้วชาติไหนจะปราบโควิดกลายพันธุ์ได้ล่ะ ในความรู้แค่มีในตำราเท่าๆกันบนฐานความเข้าใจนั้นองค์การอนามัยโลกเพียงเตือนแต่ไม่มีองค์ความรู้บอกได้ว่าอย่างไหนใช่และอย่างที่ลุงยงสลับยี่ห้อฉีดไม่ใช่ก็เหมือนวัคซีนทุกยี่ห้อคิดค้นผลิตใช้ฉุกเฉินนำออกใช้ไม่เป็นไปตามกฎกติกาองค์การอนามัยโลกทั้งนั้นถ้าองค์การอนามัยโลกบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่องค์การอนามัยโลกก็ต้องบอกได้ให้ได้ว่าต้องแบบไหนจึงได้จึงใช่องค์การอนามัยโลกก็บอกไม่ได้อยู่ดีในภาวะ โรคล้ำหน้ามนุษย์มันก็ต้องเสี่ยงงมเข็มในมหาสมุทรไปด้วยกันทั้งโลกอย่างนี้แหละ อย่างประเทศไทยเราพศ สองพันสามร้อยสิบ สมเด็จพระเจ้าตากสินไม่แหกค่ายกรุงศรีอยุธยาที่กำลังถูกพม่าตีแตกแล้วจะยังมีไทยให้พวกไอ้และอีสัตว์ได้ชังชาติและมีสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ไอ้และอีสัตว์ได้มุ่งล้มเช่นตอนนี้หรือเรียนตำราหัวทิ่มหัวตำที่ได้ก็แค่ฉลาดตามตำราแบบโง่ๆจบแล้วไปสมัครเป็นจารย์มหาลัยรับจ้างไอ้โทนาปั่นหัวเด็กแลกวางบินเลี้ยงชีพได้ถ้าเรียนแล้วต่อยอดสร้างตำราให้คนอื่นเรียนตามนั้นคือโง่นอกตำราแล้วใช้โง่นั้นศึกษาค้นคว้าทดลองต่อไปเรื่อยๆโง่แบบนี้โง่แบบไอน์สไตน์เมืองไทยหายาก ส่วนมากมีแต่ฉลาดแบบโง่ๆสิงมหาลัยหลอกลูกศิษย์ไปตายไปติดคุกแทบทั้งนั้น เมื่อวานเห็นรูปคนระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์แท้ๆเชี่ยวชาญกฎหมายซะด้วยแต่ไปนั่งกินอาหารโชว์กับสัตว์ที่ฝรั่งเศสเนี่ยตัวอย่างเรียนตำราแล้วฉลาดแบบโง่ๆสุดท้ายจะเหมือนหมามุดกับโถนปากแตรตอนมุดมุดได้แต่ตอนจะออกเอาหัวออกไม่ได้ต้องวิ่งพลาดไปในสภาพหมาติดกระโถนซิโนแวคน่ะอยากให้ใช้ความรู้ไม่รู้แต่เที่ยวไปด้อยค่าว่าเหมือนน้ำเปล่าฉีดแล้วกระตุ้นภูมิไม่ได้เชียวจะบอกให้ประเทศจีนพลเมือง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านเขาฉีดวัคซีนอยู่สองยี่ห้อนี้เท่านั้นซิโนแวคฉีดตอนจีนใต้เซี่ยงไฮ้เมืองเศรษฐกิจใหญ่ของจีนเป็นต้นที่เขาฉีดซิโนแวคส่วนจีนทางเหนือปักกิ่งเมืองหลวงเป็นต้นเขาฉีดซิโนฟาร์มทั้งหมดและคุณภาพต่างกันไหม ต่างไม่ต่างผมไม่รู้รู้แต่ว่าฉีดคนละสองเข็มฟรีต่างชาติโดสละหนึ่งร้อยหยวนตัวเลขอัปเดตล่าสุดในพลเมืองจีนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คนป่วยโควิด เก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คนรักษาหาย แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบสอง คนและตาย สี่พันหกร้อยสามสิบหก คนไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแอสตราเซเนกาคนจีนไม่เคยได้รู้จักไม่เคยได้ยินและไม่สนแค่ซิโนแวคกับซิโนฟาร์มสองยี่ห้อคน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านป่วยก็ไม่ถึงแสนตายไม่ถึงหมื่นแถมให้บวกตัวเลขปกปิดสมมุติว่ามันยังมีน้อยนิดใครที่ว่าเหมือนฉีดน้ำเปล่าซิโนแวคเฮงซวยก็ไอคนที่พูดนั่นแหละเฮงซวยระวังจะถูกธรรมชาติจัดสรรที่จีนติดน้อยตายน้อยเพราะวัคซีนแค่ส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่สำคัญทำให้รอดคือวินัยเข้มงวดเขาเคาะทุกประตูบ้านทุกอาคารทุกบริษัทห้างร้านทุกคอนโดทุกโรงเรียนมหาลัยต้องไปฉีดวัคซีนด้วยประกาศสิทธิ์ท่านผู้นำของสีจิ้นผิงตอนนี้บารมีเทียบเท่าเหนือกว่าประธานเหมาด้วยซ้ำไม่มีใครกล้าที่จะไม่ไปฉีดและจีนทดลองเข็มเดียวเอาอยู่กับทหารในกองทัพมาเรื่อยๆคือเขาเตรียมรับมือโควิดกลายพันธุ์มาแต่ต้นยังไม่ปรากฏว่าวัคซีนสูตรเข็มเดียวเอาอยู่ของเขาเกิดปฏิกิริยาด้านลบอันใดนี่เป็นบทสะท้อนคิดของรัฐบาลไทยเราแมวสีไหนก็จับหนูได้ปัญหาคือจะบริหารให้หนูครบหนึ่งสิบล้านตัวแต่ละเดือนตามสัญญาได้อย่างไรหรือไม่เท่านั้นปูพรมได้ลุงตู่ก็เหาะได้ครับนี่คือสิ่งที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นได้เขียนเอาไว้บนเว็บไซต์ของนิตยสารของเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับซึ่งต้องบอกว่ามันก็คือเรื่องจริงนั่นแหละนะครับที่ปัจจุบันนี้จีนเขาก็ฉีดซิโนแวคแล้วก็ซิโนฟาร์มแต่สามารถสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิดได้เป็นอย่างดีแต่ว่าในฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่ฉีดไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเวลานี้เป็นอย่างไรครับยอดติดเชื้อนั้นก็ยังใกล้หลัก สามหมื่น อยู่รอมร่อทุกวันนะครับดังนั้นมันอยู่ที่วินัยของผู้ที่เป็นประชาชนคนในชาติส่วนหนึ่งด้วยในการที่จะช่วยกันทำให้เรานั้นฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้ครับ